มีผลสำรวจนะครับว่าสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ที่ยืดเยื้อและระบาดมาอย่างต่อเนื่องส่งผลทำให้คนไทยระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายมากขึ้นนะครับชะลอการซื้อของที่มีราคาแพงซื้อของชิ้นใหญ่ๆอย่างบ้านที่พักอาศัยคอนโดรวมไปถึงรถยนต์เนื่องจากยังคงกังวลต่อสภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ขณะที่ความเชื่อมั่นต่อภาครัฐก็ลดลงด้วยครับ บริษัท Ipsos ประเทศไทยจำกัดผู้วิจัยตลาดและสำรวจความคิดเห็นผู้บริโภคเผยผลสำรวจวิกฤตโควิด 4 ระลอกนะครับในตลาดสำคัญ 6 ประเทศได้แก่อินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์เวียดนามและไทยจากกลุ่มตัวอย่าง 3,000 คนหรือว่าประเทศละ 500 คนพบว่าประชาชนทั้งภูมิภาคขาดความมั่นใจในอนาคตด้านการเงินโดยเฉพาะคนไทยครับ กังวลต่อภาวะเศรษฐกิจสูงกว่าค่าเฉลี่ยของภูมิภาค โดยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคคนไทยลดลงต่อเนื่องจากการระบาดรอบแรกเมื่อเดือนมีนาคมปี 63 และก็ตกต่ำที่สุดในรอบที่ 3 ของปีนี้ต่อเนื่องมาถึงการระบาดรอบที่ 4 นะครับ ผลสำรวจ 1 ใน 3 ของคนไทยเนี่ยยังมองสถานะการเงินของตนเองเข้าขั้นย่ำแย่ โดย 80% ระมัดระวังการใช้จ่ายใช้เฉพาะสินค้าที่จำเป็นเช่นอาหารสินค้าทำความสะอาดของใช้ส่วนตัวแล้วก็ชะลอการซื้อสินค้าประเภทรถยนต์และบ้านพัก ส่วนความเชื่อมั่นต่อภาครัฐในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจส่วนใหญ่มองว่าเศรษฐกิจปัจจุบันอยู่ในภาวะย่ำแย่และจะแย่ต่อไปอีก 6 เดือนข้างหน้าทำให้กังวลภาวะเงินในกระเป๋าของตัวเองหนักที่สุดในอาเซียนเลยนะครับสำหรับคนไทยเพราะว่ากลัวว่าจะมีการล็อกดาวน์เต็มรูปแบบและจะกระทบกับการงานและปากท้อง นางสาวอุศนาจันกล่ำกรรมการผู้จัดการ Ipsos ประเทศไทยบอกว่าผลสำรวจยังถามถึงสิ่งที่คาดหวังจากภาครัฐในช่วง 6 เดือนข้างหน้า ปรากฏว่าคนไทยส่วนใหญ่อยากจะได้มาตรการป้องกันจากโควิด -19 นะครับอยากให้ปลอดภัยจากโควิดอยากให้มีการควบคุมราคาสินค้าและช่วยเหลือด้านการเงินให้กับครัวเรือน ส่วนสิ่งที่คาดหวังจากภาคเอกชนก็คือดูแลพนักงานให้ปลอดภัยจากโควิดเช่นกันรวมถึงรักษาการจ้างงานเป็นต้นครับ